ปลาซิวค่ะมิตรโตอ้วนๆไข่พร้อมจ้า กดไลค์กดแชร์นะคะช่วงนี้โควิดระบาดเพราะว่าไม่มีงานทำก็เลยพากันมาจับปลาค่ะ มาจับปลาเกาหลีจ้ะ มีแต่คนเก่งๆเรามาอยู่เกาหลีเราต้องนี่ตัวนี้นะอันนี้นะเนี่ยเนี่ยตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งนี่นะ แต่ให้เจ๊ไปจับเพราะว่ามันสิบยังดัง <laughs> มัน เจ๊ลงซ่อม YouTube ได้นี่นะ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะปลาซิวมีตัวไข่ๆหมอ หมอเขาลองซ่อง YouTube ได้เข้าเบิงเด้อ นักข่าวนะคะ นักข่าว <laughs> รู้สิคะปลาอันนี้ปลาซิวเกาหลีจ้า ปลาซิวเกาหลีนะคะอันนี้ก็ใช่จ้า ฉันเป็นคนเก็บปลาอยู่ข้างบนค่ะ มึงเนี่ยค่ะมีตัวยังไง ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อันนั้นโยนมา อย่าโยนให้หลานมันเจ็บแอว บาด คนคู่ขวัญก็คือเก่งแท้ค่ะมาอยู่เกาหลีจับฮอดป่าเปลี่ยนมาที่นี่
เดี๋ยวเขากำลังได้ปลาตรงนี้
อย่าเพิ่ง โอ้ยไปปิ้งกับตำฮุงก็สิแซ่บเนาะ มีหมดเลยนะคะบ๊ายบายก่อนนะคะจะให้ดูทุกช็อตจ้าสวัสดีค่ะ ดูสิคะปลาเกาหลีค่ะปลาซิวเกาหลี